ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลต้นแบบ ตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเป็นมาเดิมชุมชนหนองสาหร่ายได้ถูกผนวกเป็นหมู่บ้านหนึ่งในตำบลดอนเจดี แต่เนื่องจากตำบลดอนเจดีที่เป็นตำบลใหญ่ครอบคลุมถึง สิบสาม หมู่บ้านในสมัยนั้น ทำให้การดำเนินการพัฒนาได้รับงบประมาณจากภาครัฐไม่ทั่วถึงจึงได้ขอแยกออกมาเป็นตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันตำบลหนองสาหร่ายครอบคลุม เก้า หมู่บ้าน พื้นที่ ยี่สิบหกจุดเก้าห้า ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหก ไร่ จำนวนประชากร สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน ครัวเรือน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม หลัง ร้อยละเก้าสิบประกอบอาชีพทางการเกษตร ทำไร่ทำนา รับจ้างค้าขาย การท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีชุมชน อาทิเช่น การทำนาหญ้า ดูการทำไส้เดือนดิน จักสานเส้นพลาสติก ปั่นจักรยานชมทุ่งนา การดำเนินงานตามแนวประชารัฐ ตามนโยบายภาครัฐที่ส่งเสริมให้มีกองทุนหมู่บ้านนั้น ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม ทำนา เลี้ยงสัตว์ค้าขาย รับจ้างจักสานและเย็บผ้าโหล ชุมชนจึงมองในเรื่องของการรวมกลุ่มการพัฒนาชุมชน มีการจัดตั้งกลุ่มองค์กรชุมชน สิบสาม กลุ่ม ส่งผลให้ประชาชนตำบลหนองสาหร่าย มีส่วนร่วมในการดูแลชุมชน เป็นชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนทุกคนมีจิตสาธารณะ ผู้นำบริหารจัดการนำพาชุมชนให้เกิดกลุ่มอาชีพต่างๆประจำหมู่บ้านที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน การนำศาสตร์พระราชมาเป็นแนวทาง ผู้นำชุมชนโดยนายบุญมีเนตรสว่าง มีการดำเนินงานตามแนวทางประชารัฐ โดยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ตามเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองแหน หมู่ที่ เจ็ด มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองแหน และมีฐานการเรียนรู้ได้แก่ ฐานเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัว ฐานเรียนรู้การทำปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก ฐานเรียนรู้การรีไซเคิลเพิ่มมูลค่าขยะบ้านหนองแหน โดยได้ตกลงกับชาวบ้านทุกครัวเรือนไม่ต้องเก็บขวดขาย แต่จะนำมาแปรสภาพเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยผลิตเป็นแส้รักษาโรค ไม้กวาด เชือกกระโดด เป็นต้น โดยการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองท้องถิ่น ได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมพัฒนากิจกรรมของประชาชนชุมชนกลุ่มองค์การต่างๆ บ้านหนองสาหร่ายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบล ซึ่งเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาศึกษาดูงานเรียนรู้ โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ การกระจายผลผลิตออกสู่ชุมชนใกล้เคียงบ้าน วัดโรงเรียนไปจนถึงระดับอำเภอจังหวัด วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรทำนาหนองสาหร่าย ยังเป็นจุดรวบรวมข้าวเปลือกของสมาชิก และเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง เป็นการลดภาระค่าขนส่งสินค้าของเกษตรกรไปจำหน่ายด้วย การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่และชุมชน มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำในตำบล เชื่อมโยงอย่างเป็นระบบสร้างความมั่นคงด้านน้ำ อาหาร สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ส่งผลให้การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในการประกอบอาชีพการเกษตร ปลูกพืชผักผลไม้หลายชนิด เลี้ยงปลา ใช้บริโภคในครัวเรือน ดำเนินชีวิต สร้างรายได้ในครัวเรือนชุมชน สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองสาหร่ายมีวิสัยทัศน์ที่ว่า พื้นฐานชีวิตมั่นคง ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ตามวิถีชีวิตสังคมประชาธิปไตย ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการดำเนินการที่ผ่านมาได้สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ไปสู่ความเป็นตำบลมั่นคง อันเป็นพื้นฐานของยุทธศาสตร์ชาติที่มุ่งไปสู่ประเทศมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ตำบลหนองสาหร่ายขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ